นำตัวทางบ้านนะครับ
สวัสดีครับซุปเปอร์บอยตอสุรัตน์ครับ
ซุปเปอร์บอยวันนี้เราเจอกับเคนชัยนะไม่เคยชกเราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ครับ ไม่เคยครับ สูง178อะ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุ
55 56ครับ 17ครับ
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้
80แล้ว
80 กว่าน่าจะมีนะเป็นไง3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะ1แพ้2ครับ
ชนะ1แพ้2ล่าสุดชกใคร
สะเดาทองครับ
เป็นไงวันนั้นร้อยเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่วันนั้น
แพ้คะแนน 120
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
114ครับ
ตอนนั้นปล่อยไปช็อปกันดิ
ใช่ครับ
เวท114น้องคุมไหม
นิดหน่อยครับ
กี่กิโลได้
3-4 โล
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ใช่ครับ
เราไงเข่ารู้ว่า
ใช่ครับเข่าครับ
เคนชัยนี่ฝีมือ
ใช่ครับ
แข้งซ้ายนะ
ใช่ครับ
ดูคลิปก็ไหม
ดูแล้ว
อาจารย์ก็แก้มาเรียบร้อยวันนี้นะ
ครับ
ร่างกายมีปัญหา
ไม่มีครับ
เอาละลูกหลานจากจังหวัด
ระยองครับ
ฝากเป็นขับเชียร์หน่อย
ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจนะครับเต็มที่ครับ
โอเคขอโชคดีครับ
สวัสดีครับ คันชัยพันดักรัตนบุรีครับ
วันนี้เราเจอ
ซุปเปอร์บอยครับ
ซุปเปอร์บอยนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย
114
รอบที่แล้วก็ 115นะก็
15
weight นี้โอเคสบายสบายคุมมันกี่โลรอบนี้
3 โลครับ
3 โลเราไปซ้อมอยู่ไหนอ่ะ
ค่ายพันดักรัตนบุรีครับ
ที่จังหวัด
สุรินทร์ครับ
กี่วันได้ซ้อมมา
เดือนหนึ่งครับ
ของเรานี่ฝีมือ
ครับ
ผู้ไอ้ซุปเปอร์บอยนี่น่าจะเป็นเข่ามั้ง
ครับ
นะเราสูงเท่าไหร่
สูง167ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
55ครับ 15ครับ
ชกมารวมๆเท่าไหร่มวย
60กว่าครั้ง
60 กว่านะ
ครับ
3 ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
2ครับแพ้1
ล่าสุดชนะก็แพ้
ล่าสุดแพ้ครับ
ใครนั้น
เพชรภูเขียวครับ
อ๋อวันนี้กลับมาเจอซุปเปอร์บอยแต่ไม่เคยเจอกันนะเอาเราเสียเปรียบรูปร่างเขาหน่อยมั้ง
ครับ ครับ
นิดหนึ่งนะ
ครับ
อ่ะไม่มีปัญหาลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ก็ฝากชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจผมนะครับเต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดี